อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ 11-17 เมษายน 2568 เวลา 9 นาฬิกาวันที่ 11 เมษายน 2568 ที่บริเวณจุดตรวจสามแยกทองผาภูมิ หมู่ที่ 1 ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี นายกฤษฎา มูลสวัสดิ์ ปลัดอำเภอ รองผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ 11-17 เมษายน 2568 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ทหารตำรวจ หน่วยงานภาคเอกชน ภาคประชาชน มูลนิธิ อาสาสมัคร ร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้ ซึ่งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน เป็นการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย เมืองไทยไร้อุบัติเหตุ เน้นให้ทุกส่วนราชการและประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุเทศกาลสงกรานต์ และเป็นการตอบสนองมติคณะรัฐมนตรี และนโยบายสำคัญของรัฐบาล เพื่อให้ทุกภาคส่วนเกิดความตระหนักและมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมรณรงค์ในครั้งนี้